ตอนนี้ทั่วโลกก็ได้เห็นศักยภาพในเมืองไทยแล้วนะคะ หลังจากมีการทดสอบการนำเครื่องบินกริพเพนลงจอดบนพื้นที่ที่ไม่ใช่สนามบินในตำบลฉลุงอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา แต่เพื่อนๆทราบไหมคะว่าประเด็นนี้เป็นที่พูดถึงในหมู่ของคนลาวเป็นจำนวนมาก แล้วก็มีคอมเมนต์คนลาวจากข่าวกองทัพอากาศไทยที่มีการทดสอบเครื่องบินขึ้นลงถนนหลวง บอกว่าอุ๊ยถนนแบบนั้นน่ะ สมมุติว่าถ้ามีวัวควายวิ่งออกมาจะทำยังไง แล้วจะเบรกทันหรือเปล่า จะหลบเข้าป่าหรือว่าจะลงท้องร่อง คนลาวบางคนก็บอกว่าเครื่องบินเล็กระยะปฏิบัติการสั้น แบกอาวุธก็ได้น้อย ขึ้นลงทางทั่วไปก็ได้ ไม่เห็นจะได้เปรียบอะไรเลย ไม่เห็นจะมีประโยชน์อะไรเลย ใช้สนามบินธรรมดาดีที่สุด บางคนก็บอกว่าว้าดูแล้วอันตราย มีความเสี่ยงสูง เพราะว่าข้างทางมีแต่ป่าแล้วก็เสาไฟแรงสูงทั้งนั้นเลย โดยมีหลายคนนะคะเข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็น บอกว่าเดี๋ยวนะคะ คือเป็นประเทศที่ติดอันดับประเทศที่มีรายได้น้อย ยังกล้าวิจารณ์ไทยอีกหรือ บางคนก็บอกว่าขออนุญาตให้ความรู้แก่เพื่อนข้างเคียงแห่งสปป.ลาวซะหน่อยนะจ๊ะ คือถนนหลวงไทยเนี่ยปกติจะไม่มีวัวควายมาเดินเหมือนกับถนนกลางทุ่งนา และถ้าเกิดจะเอาถนนมาทำเป็นลานบินฉุกเฉิน จะต้องมีการจัดการที่ดีก่อนแล้ว และอีกอย่างหนึ่งแจ๊ส39 ของไทย มีระยะปฏิบัติการทิ้งระเบิดที่ 800 ถึง 1,500 กิโลเมตร แล้วแต่น้ำหนักจะไกลหรือเปล่าไม่รู้ รู้แต่ว่าหยุดกินข้าวแล้วค่ะไปหย่อนระเบิดเมืองหลวงแถวเนี้ย แล้วก็กลับมานั่งกินข้าวต่อได้สบายนะจ๊ะและอีกประการน้องลาวอาจจะไม่ทราบว่าที่ไทยเนี่ยมีการจัดการสองข้างทางอยู่เรื่อยๆ ถึงแม้ว่าจะไม่บ่อยก็เถอะ บางคนค่ะบอกว่าเครื่องบินเล็กระยะปฏิบัติการสั้นจะสามารถขึ้นลงทางทั่วไปได้ ก็ไม่ได้เปรียบอะไรหรอก ไม่มีประโยชน์ ใช้สนามบินดีที่สุด แหมคือยกคำพูดเนี้ย เพราะว่าอยากจะรู้จริงๆ ว่าน้องลาวเนี่ยรู้จักกริปเพนไหมจ๊ะ ว่าเขาสร้างมาเพื่ออะไร และใช้ทำอะไรบ้าง บางคนค่ะบอกว่า เห็นคอมเมนต์ของคนลาวแล้ว เขาไม่คิดเลยหรอว่าจะต้องมีการเคลียร์ถนนก่อนเนี่ย อีกอย่างหนึ่งนะ สิ่งสำคัญมากๆคือความสามารถจ้ะในการขึ้นลงบนถนนไม่ใช่เรื่องเล่นๆ ใครทำได้ถือว่าเป็นข้อได้เปรียบอย่างมากเลยนะ เพราะว่าอย่างแรกหากมีฝ่ายตรงข้ามมาเล็งสนามบินนี่แหละ และหากต้องเจอประเทศที่มีกองกำลังทางอากาศเหนือกว่า ก็ยากที่จะป้องกันสนามบินได้ โดยสวีเดนได้ออกแบบตรงนี้มา เพื่อที่จะต้องการต่อกรกับเครื่องบินของประเทศที่มีมากกว่า และกริปเพนเองก็ไม่ใช่ธรรมดานะจ๊ะ เป็นเครื่องบินขับไล่ Gen 4.5 ถ้าเกิดจะเอา Gen 5 ก็ต้องเป็น F35 แหละ ซึ่งไทยอยากได้ แต่ว่าตอนนี้อเมริกายังไม่ขายให้แล้วก็ราคาแพงมาก ส่วนที่มีขนาดเล็ก เพราะว่าออกแบบมาแบบนั้นบางคนบอกว่าเห็นแบบนี้แล้วเข้าใจเลย แต่ว่าอยากจะแนะนำให้น้องๆลาวที่มาคอมเมนต์จ้ะ ว่าให้ไปหาจัดการรถดับเพลิงในประเทศให้เพียงพอต่อการใช้งานก่อนดีกว่าไหม บางคนบอกว่าเขาก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นกรณีฉุกเฉินหากสนามบินไม่มีก็จำเป็นที่จะต้องใช้ถนนที่มีคุณภาพไม่ใช่จะลงไปวิ่งในดินลูกรังเหมือนกับในลาวนะจ๊ะบางคนบอกว่าแม่เห็นคอมเมนต์ลาวเนี่ยแปลกเลยไม่เข้าใจเลยว่าเขาคิดได้ยังไงคือต้องมองแล้วก็มีความคิดมองไปข้างหน้าบ้างนะจ๊ะอย่าแบบทำอะไรอยู่ที่เดิมแล้วก็ถอยหลังนะจ๊ะบางคนก็บอกว่าจะไปเอาอะไรกับประเทศที่เขาไม่มีเครื่องบินประเภทนี้ล่ะคะเขาอาจจะไม่เข้าใจจริงๆก็ได้บางคนบอกว่าเห็นตอนดูไลฟ์เนี่ยมีประชาสัมพันธ์ของเจ้าหน้าที่ผู้ชัดเจนเลยว่าให้พี่น้องเตรียมพร้อมมือถือของท่านให้พร้อมคือคิดอยู่แล้วว่ากองทัพก็น่าจะต้องการอะไรบางอย่างในการสื่อสารภารกิจในครั้งนี้ผ่านทางสื่อโซเชียลและอีกอย่างหนึ่งคนพวกนี้ก็ถือว่าเป็นตัวสะท้อนได้อย่างดีเพราะว่าขนาดอยู่ในพื้นที่การฝึกแค่ได้ยินเสียงบินผ่านไปมาขอพูดเลยว่าสามารถข่มขวัญได้ดีมากๆบางคนก็บอกว่าเข้าใจแหละว่าคนลาวอาจจะไม่รู้เพราะว่าถนนในประเทศเขาอะมีแต่พวกลูกรังแล้วก็ดินแดงความคิดของเขาก็เลยไม่เข้าใจว่าเมืองไทยเป็นยังไงบางคนบอกว่าอารมณ์คอมเมนต์คนลาวเนี่ยเหมือนแบบประมาณคนขี้โม้คุยกันนะแต่จริงๆแล้วประเทศของเขายังไม่มีอะไรเลยสักอย่างเปรียบเทียบถนนดีๆในประเทศของเขายังมีหรือเปล่าก็ยังไม่เข้าใจเลยค่ะบางคนบอกว่าอะไรนะเขาเป็นห่วงว่าในเมืองไทยหากมาซ้อมเครื่องบินแล้วจะไปชนวัวชนควายเนี่ยนะอาจารย์เมืองไทยไม่เหมือนลาวนะจ๊ะสูเข้าใจสมัยค่ะบางคนบอกว่าเข้าใจนะว่าในลาวตอนนี้น้ำไหลไฟสว่างแต่ว่าน้ำเนี่ยด้านไม่ไหลในเวียงจันทร์มาตั้งนานละก็เข้าใจแหละเขาว่าอาจจะไม่รู้แต่ว่าคอมเมนต์แบบนี้ดูได้ง่ายๆเลยนะจ๊ะว่าบ่งบอกถึงความเป็นลาวได้ดีจริงๆเลยจ้ะบางคนก็บอกว่าอันนี้น่าสงสารเขาจริงๆค่ะเขาอะอาจจะอินเทอร์เน็ตยังเข้าไม่ถึงหรือยังไงก็ไม่ทราบสิเหมือนกับว่าไม่เข้าใจคำว่าทดสอบอาจจะเพราะว่าในประเทศของเขายังไม่เคยเตรียมพร้อมอะไรสักอย่างเขาก็บอกอยู่แล้วว่าการทดสอบในครั้งนี้ใช้กรณีที่สนามบินชำรุดใช้งานไม่ได้หรืออาจต้องมีการลงจอดฉุกเฉินนักบินจะได้มีประสบการณ์จะต้องพัฒนาสมองซะบ้างนะจ๊ะคนที่มาคอมเมนต์อย่าเอาแต่กินอย่างเดียวจนทุกๆอย่างเนี่ยไม่พัฒนาเลยบางคอมเมนต์ค่ะบอกว่าเขารู้จักเครื่องบินกริปเพนไหมคะบางทีเนี่ยก็น่าสงสารเขาอาจจะไม่เข้าใจเพราะว่าวันๆเนี่ยเห็นแต่ถนนในลาวคับแคบมีแต่ดินแดงฝุ่นก็เยอะหลุมก็เยอะเขาก็เลยไม่สามารถทำแบบนี้ได้อะค่ะบางคนก็บอกว่าอ๋อเข้าใจแล้วที่คนลาวเนี่ยชมประเทศตัวเองเพราะว่าถนนที่ลาวเนี่ยเขาดีกว่าไทยอีกนะสามารถพรางตัวรถบัสเข้าไปได้ทั้งคันเลยค่ะเรียกว่าวิ่งไปแป๊บเดียวหายวับกลืนไปเป็นสีเดียวกับถนนเลยอะจ้ะ บางคนก็บอกเข้าใจแล้วว่าทำไมบางคนเนี่ยถึงให้ฉายาลาวว่าเป็นมนุษย์ถ้ำเหมือนกับว่าเขาไม่เคยรู้อะไรเลยจริงๆ แล้วก็น่าจะไม่ได้ศึกษาด้วยสินะ เลยออกมาพูดแบบนี้แหมเห็นคอมเมนต์แล้วแบบว่าสงสารจับใจเลยอะจ้ะซึ่งในบรรยากาศการทดสอบการนำเครื่องบินลงจอดที่จังหวัดสงขลานะคะ ก็มีหลายคนเข้ามาคอมเมนต์บอกว่าโอ้โห ใครไม่เจอกับตัวไม่เข้าใจหรอก ใครจะเชื่อว่ามีเครื่องบินรบมาเติมน้ำมันอยู่ที่หน้าบ้านด้วย บางคนบอกว่าอยากให้มาทดสอบที่สุรินทร์ด้วยจังเลยค่ะ เห็นว่ามีต่างด้าวเนี่ยเขามาร้องเพลงอยู่ในบ้านเราด้วยนะ บางคนก็บอกว่า แบบเนี้ยดีนะ แต่ว่ามีใครคิดเหมือนกันบ้างหรือเปล่าทำไมถึงมาซ้อมขึ้นลงจอดบนถนน จริงๆเนี่ยเหมือนกับว่าอาจจะมีการเตรียมพร้อมอะไรสักอย่างไหม เพียงแต่ว่าเขาอาจจะพูดว่าฝึกซ้อมปกติ หรือว่าเราคิดไปเองคนเดียวบางคนบอกว่า อุ๊ย ในฐานะคนไทยคิดเอาไว้นะ ว่าวันนี้ช่างโชคดีเหลือเกิน ที่ถนนเส้นนั้นไม่ได้ตั้งด่านด้วยอะบางคนบอกว่าอยากให้ประเทศไทยสามารถทำแบบนี้ได้ทุกจังหวัดเลยอะค่ะ ที่เครื่องบินเนี่ยสามารถมาขึ้นลงได้ เห็นแล้วแบบสุดยอดจริงๆ ถึงแม้ว่าจะเป็นการทดสอบที่ธรรมดา แต่ดูแล้วไม่ธรรมดาเลย เพราะว่าทำให้ประชาชนคนไทยได้เห็นกริปเพนแบบใกล้ชิด และอีกอย่างหนึ่งเป็นการแสดงให้ทั่วโลกนั้นเห็นว่าเมืองไทยเนี่ยมีดีทุกอย่าง ในยามที่สนามบินไม่สามารถใช้งานได้ ประเทศไทยก็สามารถดำเนินการได้หมด และอีกอย่างเป็นที่ประจักษ์แก่ชาวโลกแล้วว่าเมืองไทยเราเสรีจริงๆ สวีเดนยังส่งเสริมเมืองไทยในทุกมิติเลยบางคนบอกว่าเพื่อนๆรู้ไหมว่านักบินของไทยเนี่ยฝีมือติดระดับท็อปโลกเลยนะจ๊ะ แล้วก็มีการแข่งขันในระดับเอเชียด้วย คนไทยก็ได้เหรียญทอง และต่างชาติเขาก็ให้การยอมรับคนไทยมากๆเลยแหละ บางคนบอกว่าเห็นแบบนี้แล้วภูมิใจในตัวคนไทยจริงๆ บางคนบอกว่าฉันไม่ได้ดูอะไรเลยอะฉันดูแต่เลขเครื่องบิน เพื่อที่จะมาเป็นรางวัลแล้วก็โชคดีในงวดหน้าไงขอให้ทุกคนโชคดีกับทุกๆคนนะจ๊ะ เพื่อนๆเห็นแบบนี้แล้วมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างคะ อย่าลืมมาร่วมกันคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยค่ะ